สวัสดีค่ะ ฟาร์มนะคะ อนันตยาจันปวนหาร รองผู้จัดการโครงการล้านเมืองตลาดสะดวกซื้อออนไลน์ค่ะ จุดเริ่มต้นที่ฟาร์มเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของล้านเมืองออนไลน์นะคะ ก็มาจากส่วนตัวนะคะชื่นชอบในการทำธุรกิจค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยฟาร์มกำลังเรียนแพทย์อยู่นะคะ แล้วก็ประกอบกับคุณพ่อของฟาร์มเองค่ะ ดรอินทนันท์จันปวนหาร ผู้จัดการโครงการล้านเมืองตลาดสะดวกซื้อออนไลน์นะคะ ก็ได้เชิญชวนให้ฟาร์มเนี่ยเข้ามาเป็นเข้ามาร่วมงานด้วยนะคะ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ล้านเมืองออนไลน์ ถือว่าตอบโจทย์ผู้ประกอบการยุคใหม่เลยนะคะ สามารถเชื่อมโยงคุณเนี่ยค่ะเข้ากับตลาดน่าซื้อแห่งแรกของภาคเหนือ ผ่านแพลตฟอร์มล้านเมืองออนไลน์ค่ะ ให้ความสะดวกในการเข้าถึงวัตถุดิบประกอบอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้และเนื้อสัตว์นะคะ เหมือนคุณเนี่ยเดินมาซื้อด้วยตนเองเลยค่ะ สามารถสั่งได้ง่ายค่ะ ส่งให้ถึงที่เลย มีครบจบในที่เดียว อีกทั้งยังได้คุณภาพและราคาเนี่ยตามมาตรฐานตลาดล้านเมืองอีกด้วยค่ะ น้องฟาร์มขอเชิญชวนมาใจบริการล้านเมืองออนไลน์กันนักๆนะเจ้า ล้านเมืองออนไลน์ ใกล้และง่ายแค่ปลายนิ้วเจ้า